ชีวิตดีดี หน้าตาดีดี สุขภาพดีดี ทุกอย่างดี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  เย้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 วู้
เพลงนี้เป็นแรงบันดาลใจจากคลิปของคุณบัณฑิต อึ้งรังษี อาจารย์ของอาจารย์ค่ะ ตอนแรกรู้จักคุณบัณฑิตนะคะ ในฐานะของนัก conductor นะคะ ที่ไประดับโลก ต่อมาค่ะ อยู่ๆก็เจอคุณบัณฑิตค่ะ ที่ Facebook โอ้โห แบบว่ามีคอร์สนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนา mindset ทางด้านการเงิน Content Marketing อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เบสขอชื่นชมคุณบัณฑิตค่ะที่สามารถเปลี่ยนจากความเชี่ยวชาญหนึ่งอะค่ะ ไปอีกความเชี่ยวชาญหนึ่งได้ ทำให้คนดูคนฟังนะคะ สามารถมั่นใจในเรื่องนั้นๆนะคะ ว่าอาจารย์นะคะ เชี่ยวชาญเรื่องนั้นเป็นพิเศษ มีคลิปหนึ่งนะคะที่เอ่อเบสไปดูเกี่ยวกับห้องนอนของอาจารย์ค่ะ แล้วก็มีเตียงแบบใหญ่ๆนุ่มๆนะคะ แล้วก็อาจารย์เนี่ยก็นอนกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ แล้วก็แบบก็อยากได้บ้าง แล้วก็อาจารย์เขาก็มีแบบว่าเอ่อบ้านนะคะ ซึ่งสามารถเอาไปทำเป็นที่ที่สัมมนาการเรียนได้อะค่ะ ละเราก็อยากจะแบบเฮ้ยมีบ้านอย่างนั้นบ้าง เราก็แบบเออมีลูกศิษย์มา private เขา consult นะคะ ที่บ้านเราบ้างอย่างนั้น ถ้าคุณบัณฑิตทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ